สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ เราจะ มาพูดคุยกันเรื่องมาตราตัวสะกดตัวเดียวนะครับ มาตราตัวสะกดตัวเดียว เปิดหนังสือเรียนให้พร้อมนะครับ ฟังบรรยายไปด้วยนะครับ เปิดเอกสารประกอบการเรียนไปด้วยนะครับ จะได้มีความรู้ความเข้าใจ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ มาตราตัวสะกดตัวเดียว มีมาตราไหนบ้างนะครับ เพราะว่ามาตราตัวสะกดนี่ มีอยู่8มาตรา ถ้ารวมแม่กอกาด้วยก็เป็น9มาตรานะครับ ทีนี้คลิปที่ผ่านมาเราเรียนมาตราแม่กอกาไปแล้ว คลิปนี้เราจะมาเรียนมาตราตัวสะกด ที่มีตัวเดียวนะครับ ว่ามีมาตราใดบ้างนะครับ มาตราตัวสะกดนะครับ ตัวเดียว ได้แก่ แม่กงนะครับ แม่กง แม่กงคืององูนะครับ สะกด แม่กลมนะครับ แม่กลมมอมาสะกด แม่เกยยอยักษ์สะกดนะครับ และแม่เกลวอแหวนสะกด กงกลม เกยเกลนะครับ มีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวไม่มีตัวอื่นนะครับ แม่กงก็มีแต่งองูตัวเดียว แม่กลมก็มีเพียงมอม้าตัวเดียวเป็นตัวสะกด แม่เกยก็มีเพียงแค่ยอยักษ์ตัวเดียวเป็นตัวสะกด แม่เกลก็มีเพียงแค่วอแหวนตัวเดียวเป็นตัวสะกดนะครับ ทั้ง4มาตรานี้ จัดอยู่ในมาตราตัวสะกดตัวเดียวนะครับเพราะมี ตัวเดียวเป็นตัวสะกดภายในมาตรานั้นนะครับ สไลด์นี้นะครับก็ขอขอบคุณ นะครับคุณครูพิมพ์ชนก พิลึกนะครับที่ ทำสไลด์สวยๆไว้ให้พวกเราได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะครับจากโรงเรียนสุเหร่าลาดพร้าวนะครับ สำนักงานเขตวังทองหลางนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับคุณครูพิมพ์ชนกพิลึกนะครับ ครูชำนาญ การนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสไลด์สวยๆนะครับจากคุณครูพิมพ์ชนกครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่มาตราแรกครับ มาตราตัวสะกดตัวเดียวมาตราแรกที่เราจะพูดคุยกันคือ มาตราแม่กงนะครับแม่กง เป็นมาตราตัวสะกดที่มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะครับ มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวไม่มีตัวอื่นเลยนะครับ มีแค่งองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะครับ คำที่หนึ่ง คำว่า ยุง ยุงยออุงอยุง นักเรียนสังเกตตัวแดงๆนะครับคือตัวสะกดงองูสะกดครับ เป็นมาตราแม่กงครับคำที่สอง คำว่า เตียง ตอเอีย งอเตียงนะครับตอเอียงอเตียงงองูเป็นตัวสะกดนะครับเป็นมาตราแม่กงนะครับ ต่อไปคำว่ากางเกง กางเกงทั้งสองพยางค์เลยลูกทั้งสองพยางค์ ทั้งคำว่ากออางอกลางอันนี้ก็งูงองูสะกด กอเองอเกงอันนี้ก็งองูสะกด กางเกงนะครับงองูสะกดทั้งสองพยางค์เป็นมาตราแม่กงนะครับ ต่อไปคำว่าทอง ทอองอทอง นะทอองอทองนะครับงองูเป็นตัวสะกดนะ ก็เป็นมาตราแม่กงครับ คำว่ามาตราตัวสะกดตัวเดียวก็คือ มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวไม่มีตัวอื่นเลย ในสไลด์นี้นะครับมาตราแม่กงนะครับก็มีเพียงแค่งองูเป็นตัวสะกดทั้งคำว่ายุงคำว่าเตียง คำว่ากางเกง คำว่าทอง ทั้งหมดนี้งองูเป็นตัวสะกดนะครับอยู่ในมาตราแม่กงนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ต่อไปมาตราแม่กลม อันนี้ก็มีเพียงแค่ มอม้าเป็นตัวสะกดตัวเดียวนะครับ มีเพียงแค่มอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะครับ ยกตัวอย่างคำว่านมนะครับอันนี้มอม้าสะกด ไปดูในรังผึ้งครับมีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูตรงกลางก่อนเลยสีแดงนะลูก ล้มขมำคำว่าล้มนะครับมอม้าสะกด เป็นแม่กลมครับ ดูสีฟ้าครับ มะขาม คำว่าขามครับมอม้าสะกด เสียม มอม้าสะกดครับ เยี่ยมมอม้าสะกด หาม มอม้าสะกดครับ คำราม มอม้าสะกดตรงคำว่ารามนะครับ แยมยอเอมอแยมมอม้าสะกดครับต่อไปไปดูวงของสีเหลืองดออือมอดื่มไม่เอกดื่มอันนี้มอม้าสะกดนอโอมอนมสองพยางค์เลยมอม้าสะกดนะครับ จอโอมอจม นออำนำไม่โทน้ำจมน้ำ คำว่าจมนะครับมอม้าสะกด ซออมอซอมเอกซ่อมซอแอมอแซมซ่อมแซม อันนี้มอม้าสะกดสองพยางค์เลย ต่อไปคำว่าอะไรครับชมลมนะชมลม คำว่าบวมอันนี้ก็มอม้าสะกดหมดเลยมาตราแม่กลมครับ หัวหอม อันนี้แม่กลมตรงคำว่าหอมครับเพิ่มเติมอันนี้สองพยางค์ชัดเจนมอม้าสะกดครับ ผอม โยม นะครับมอม้าสะกดมะยมพยางค์ที่สองครับยอโอมอยมมอม้าสะกด อมยิ้มอันนี้ก็สองพยางค์เลยนะครับอาคม พยางค์ที่สองคอโอมอคมครับมอม้าเป็นตัวสะกด ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นตัวอย่าง คำ ในมาตราแม่กลมนะครับเป็นตัวอย่างคำในมาตราแม่กลมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่สะกดกันอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่คำว่านมเลยนอโอมอนม ฝึกอ่านไปด้วยนะครับ ลอโอมอลมไม่โทล้มคออะคะมออัมมัมล้มคะมัมนะครับ สอเอียมอเสียม ยอเอียมอเยี่ยมไม่เอกเยี่ยม หออามอหาม คออำคำรออามอรามคำราม ยอเอมอแยม มออะมะขออามอขามมะขามดออือมอดื่มไม่เอกดื่มนอโอมอนมนะครับอันนี้ก็อยากให้ป.4 นะครับลองฝึกอ่านดูนะครับฝึกสะกดคำดูนะครับคุณครูคงจะ ยกตัวอย่างให้แต่เพียงเท่านี้นะครับไปดูมาตราอื่นนะครับ ต่อไป มาตราตัวสะกดที่มี เพียงตัวสะกดเพียงตัวเดียว ตัวต่อไปคือมาตราแม่เกยนะครับแม่เกย แม่เกยนี่ก็มี ยอยักษ์ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว เราไปดู มีคำว่าอะไรบ้าง นะครับมีคำว่าแม่เกย คำว่าเกยยอยักษ์สะกดครับ เคยดูอันนี้เคยยอยักษ์สะกด อยู่คอยอันนี้คำว่าคอยนะครับคำว่าคอย อยู่คอยอันนี้คำว่าคอยเป็น ยอยักษ์สะกด หอยสวยอันนี้ทั้งสองพยางค์เลยยอยักษ์สะกดนะครับ สวยซ้ำคำว่าสวยครับยอยักษ์สะกด ทำโดยอันนี้คำว่าโดยครับยอยักษ์สะกด โชยมาคำว่าโชยครับยอยักษ์สะกด หาหวยนะครับอันนี้หวยยอยักษ์สะกด รวยดีอันนี้คำว่ารวยยอยักษ์สะกด สีพลอย คำว่าพลอยครับยอยักษ์สะกด คอยเขยอันนี้ทั้งสองพยางค์เลยนะครับยอยักษ์สะกด เลยขายอันนี้ก็ทั้งสองพยางค์เลยนะครับยอยักษ์สะกด ทั้ง12คำทั้ง12คำ เป็นตัวอย่างคำในมาตราแม่เกยคือยอยักษ์สะกด เป็นคำเป็นมาตราที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวคือยอยักษ์นะครับสำหรับสไลด์นี้ก็ขอบคุณ สไลด์สวยๆจากคลังสื่อครูสร้อยฟ้านะครับขอบคุณคลังสื่อครูสร้อยฟ้าที่ทำสไลด์สวยๆไว้ให้พวกเราได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้กันนะครับ ทีนี้ นะครับ เราลองทวนอีกรอบนึง ลองฝึกอ่านนะครับ แม่เกยนี้ให้อ่านเป็นคำไปเลยอ่านเป็นคำนะครับไม่ต้องสะกดแล้ว เพราะระดับป .4 แล้วนะครับ ไปคำที่1จนถึงคำที่12เลยนะครับพร้อมๆกัน แม่เกย เคยดู อยู่คอย หอยสวย สวยซ้ำ ทำโดย โชยมา หาหวย รวยดี สีพลอย คอยเขย เลยขายทั้งหมดนี้เป็นแม่เกยที่เป็นมาตราตัวสะกด ตัวเดียวนะครับขอบคุณนะครับสไลด์สวยๆจากคลังสื่อครูสร้อยฟ้านะครับที่ทำให้เรามีสไลด์สวยๆในการเรียนในวันนี้นะครับ ไปดู มาตราต่อไปนะครับ อีกมาตราหนึ่ง นะครับมาตราที่4นะครับมีอยู่4มาตราครับที่เป็นมาตราตัวสะกดตัวเดียวนะครับ คือมาตราแม่เกิลนะครับมาตราแม่เกิล มาตราแม่เกิลสะกดด้วยวอแหวนนะครับ มาตราแม่เกิลสะกดด้วยวอแหวน คำใดก็แล้วแต่ที่สะกดด้วยวอแหวนจัดอยู่ในคำในมาตราแม่เกิลนะครับคำใดก็แล้วแต่ ที่สะกดด้วยวอแหวนเป็นคำในมาตราแม่เกิลนะครับ แม่เกิลก็เป็นอีกมาตราตัวสะกด มาตราหนึ่ง ที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะครับ ที่มีมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะครับมาตราแม่เกิลนะครับไปดูตัวอย่างคำไปดูตัวอย่างคำที่หนึ่งคำว่าว่าวออาวอวาวไม่เอกว่าวนะครับวอแหวนสะกดนะครับคำที่สอง หอนออุมอหนุ่มไม่เอกหนุ่มอันนี้พยางค์แรกไม่ใช่แม่เกิลครับพยางค์ที่สองเป็นแม่เกิลสออาวสาว หนุ่มสาวนะครับหนุ่มสาว พยางค์ที่สองสะกดด้วยวอแหวนครับเป็นแม่เกิลนะครับ คำที่สามดออัวงอดวงพยางค์แรกไม่ใช่แม่เกิลครับ พยางค์ที่สองเป็นแม่เกิลครับดออาวดาวนะครับดวงดาวนะครับ คำที่สี่ อันนี้ชัดเจนมีพยางค์เดียวมอเอวแมวนะครับวอแหวนสะกด คำที่ห้ามออะมะ พอรออาวอพาวไม่โทพาวอันนี้เป็นควบกล้ำด้วยพอพานควบรอเรือนะครับ พยางค์ที่สองครับสะกดด้วยวอแหวน พยางค์ที่สองสะกดด้วยวอแหวนเป็นมาตราแม่เกิลนะครับทั้ง5คำนี้นะครับเป็นมาตราแม่เกิล ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาเป็นมาตราตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะครับสวัสดีครับ